ยกที่3ครับ ถึงเวลาปล่อยของแล้วไม่ต้องหมกเม็ด มีอะไร งัดเอามาใช้ให้หมดแล้วครับ ไม่จะเป็นเศษเหล็กหรือว่าสิทธิศักดิ์
เอาครับดูเหมือนเกมยกนี้จะเสียบซ้ายแหม นี่นะครับความเก่า
จังหวะ
เอาเจ้าหน้าที่คุมเครื่องเสียงมาหาที่มุม
ท้องไงไส้อะครับ โอ้ยเตะหลุดโดน เข่าแหลมๆของสิทธิศักดิ์ จะเป็นประโยชน์ไหม
ขวาไปครับ
โอ้
ถีบซ้ายเศษเหล็ก
เริ่มเปิดเกมบุกแล้วครับสิทธิชัยสิทธิโชค สิทธิศักดิ์นะครับพยายามจะอาศัยรูปร่างเบียดใช้เพลงเข่าที่ถนัด นะครับสิทธิศักดิ์นะขวาไปหนึ่งดอกครับยัดเข้าไปเสียบซ้ายยังไม่ถึงเศษเหล็กจ้องครับหาอ้าวซ้ายไปหนึ่งดอกแล้วนะครับเอาไม่โต้นี่ไม่ได้นะครับ เอาโต้ไปหนึ่งดอกสิทธิศักดิ์ตีเข้าขวา ครับแม่ยังไม่ถนัดยังไม่
โอ้ย จังหวะถีบทำลายจังหวะแล้วครับ เข้ามาเข้าคืน เข่าเด้งกับเข่าเสียบแล้วครับ
ความพยายามอยู่ตรงไหนความสำเร็จมักจะอยู่ตรงนั้นนะครับ เข็ม แรกจะทำงานไหมนะครับ 5,000 บาท
มาถึงยกที่4นะครับ มาทางซ้ายทางขวา สงครามแข้งมาแล้ว เอาละ ของดียกอยู่ยก4นี่เองนะครับ เดินเข้าไปสลับแทงด้วยเข่าแล้ว สิทธิศักดิ์ เสเหล็กขยับขยับ สิทธิศักดิ์กระแทกมาแล้วเตะขวาบริเวณพับนอก ถ้าเดินอย่างนี้ก็ดูดีแล้วครับ ขาสั้นๆในไฟสูง ขายาวๆยกแล้วถึงสวงอก เศษเหล็กตีแล้วโหนตัวเด้งเข่า
โอ้โหเด้งเม็ดเดมาอีกสองแล้วเอาสองแล้วเอาโหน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 สามแล้วเอาละครับ โอ้
โอ้ อะไรปานนั้น
มา
ล็อกแล้วโหนมาบิดตี รวบล่างตี ตี หลุดก็โดน พอจะได้มาโดนรวบอีกแล้ว
5,000
สิทธิศักดิ์ เศษเหล็กวางแข้ง เนี่ยครับจังหวะยืนขาเดียวเขาเห็นครับอาวุธที่ออกมาเศษเหล็กเห็นหรือกี่ มาถึงยกสุดท้ายนะครับ เกมการชกยังเป็น รูปเดินนะครับ สิทธิศักดิ์ โดนลูกกดแขนนี่ครับ <laughs> ดิ้นไม่หลุด เศษเหล็ก ดักจังหวะด้วยแข้งขวาสิทธิศักดิ์แทงเข่า กวาดไม่ลงแล้วครับ มาถึงตรงนี้ เกมเริ่มดีขึ้นแล้วครับ แต่ว่าลูกนี้ลูกรวบแขนเนี่ย แต่น้ำหนักยังไม่พอ กรรมการแยกออกมา แม่ เศษเหล็กต้องช่วยดึงขาเอาไว้นะครับ ฟันด้วยศอก ทิ้งไพ่ใบสุดท้ายเดี๋ยวขาหน้าไว้ทำลายจังหวะ ตรงนี้ไม่ใช่เมือง พยายามสับด้วยศอกแล้วครับสิทธิศักดิ์ หมด ยกสุดท้าย เศษเหล็กศิษย์เซียนเปี๊ยกชนะไปโดยคะแนนครับ